สวัสดีค่ะ มาดูกันว่าในสัปดาห์นี้องค์พระพิฆเนศจะมีข้อความใดที่อยากบอกกับคนทั้ง สิบสอง ราศีบ้าง ราศีตุลใบแรกขึ้นไพ่ Prosperity ค่ะ สัปดาห์นี้องค์พิฆเนศก็บอกกับคุณว่าสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ จะสำเร็จดังที่ตั้งใจหวังไว้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชื่อเสียงเงินทองนะคะ จะไหลมาเทมาแน่นอนนะคะ ชีวิตคุณจะรู้สึกมีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ มีความมั่นมั่งคั่งมั่นคงในชีวิตนะคะ ใบที่สอง Guidance ค่ะ ถ้าเกิดว่าในสัปดาห์นี้นะคะ คุณมีปัญหาอะไรที่คิดไม่ตกหรือว่ายังแก้ไขไม่ได้นะคะ คนรอบข้างคือกุญแจสำคัญที่คุณจะสามารถไปปรึกษาหารือได้นะคะ คนรอบข้างจะคอย support คุณนะคะ ในทุกๆเรื่องเลยนะคะ คนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่า หรือว่าผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่านะคะ จะให้คำแนะนำดีๆกับคุณนะคะทำให้คุณได้ค้นพบคำตอบบางอย่างที่รอคอยมานาน ใบที่สามขึ้นไพ่ Personal Transformation ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตคุณค่ะ มันเป็นความเปลี่ยนแปลงจากลึกๆภายในใจเลยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะมีมุมมองความคิดบางอย่าง ที่ได้จากคนรอบข้างนะคะ ที่จะทำให้ความคิดของคุณเปลี่ยนไป ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปจากเดิมเลยค่ะ ราศีพิจิกใบแรกขึ้นไพ่ Wholeness ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณสมบูรณ์แบบค่ะ ได้รับการเติมเต็ม อุปสรรคต่างๆจะคลี่คลายนะคะ อะไรที่มันติดติดขัดขัดๆก็จะราบรื่นขึ้นนะคะ สัปดาห์นี้องค์พิฆเนศอาจจะประทานพรให้คุณนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ให้มีความราบรื่น แล้วก็คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ใบที่สองขึ้นไพ่ Childlike Expression ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ องค์พระพิฆเนศก็บอกว่าให้คุณมองโลกเหมือนเด็กๆนะคะ ไม่ต้องคิดกังวลอะไรมากมายนะคะ ทำตามที่ใจตัวเองต้องการค่ะ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ อะไรคือสิ่งที่เป็นความสุขของคุณนะคะ จงลงมือทำสิ่งนั้น ไม่ต้องคิดวิตกกังวลอะไรมากมายนะคะ ให้ใช้ความคิดง่ายๆ เหมือนเด็กๆค่ะ ใบที่สามขึ้นไพ่ Blessing ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ องค์พระพิฆเนศก็พร้อมที่จะประทานพรให้คุณนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากขอพรพระองค์นะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ที่จะร้องขอจากพระองค์นะคะ หรือว่าใครที่เคยไปขอพรพระองค์แล้วเนี่ย สัปดาห์นี้พระองค์ก็เตรียมพร้อมที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นนะคะ ตามที่คุณขอไว้นะ ก็เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในสัปดาห์นี้ ราศีธนูใบแรกขึ้นไพ่ Perseverance ค่ะ สัปดาห์นี้ดูแล้วเนี่ย น่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานเข้ามาเยอะนะคะ หรือว่าชีวิตอาจจะได้พบเจอกับสถานการณ์บางอย่างที่สร้างความกดดันให้กับคุณนะคะ องค์พระพิฆเนศก็บอกว่าให้คุณพยายามภาคเพียรและอดทนต่อสิ่งต่างๆนะคะ แล้วความสำเร็จจะรอคุณอยู่ที่ปลายทางนะคะ ใบที่สองขึ้นไพ่ Divine Support ค่ะ พระพิฆเนศก็บอกกับคุณว่าพระองค์เตรียมพร้อมที่จะสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่นะคะ ในสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าจะมีเรื่องราวหนักหนาสาหัสแค่ไหนในชีวิตนะคะ ก็จงทำต่อไปอย่างตั้งใจนะคะ แล้วพระองค์จะเป็นผู้ที่จะ support ชีวิตของคุณให้ก้าวหน้าต่อไปแน่นอนค่ะ ใบที่สามขึ้นไพ่ Harmony ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ในสัปดาห์นี้ มันจะเกื้อหนุนแล้วก็ส่งเสริมกันและกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ เพียงไหนก็ตามนะคะ จงใส่ใจกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จงตั้งใจมุ่งมั่นกับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ ซึ่งองค์พระพิฆเนศก็จะ support คุณในทุกๆเรื่องเลยนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะสัมพันธ์กันทำให้คุณได้พบกับความสำเร็จที่ปลายทางแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ทางช่องก็ขอพรให้องค์พระพิฆเนศโปรดประทานพรให้กับทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ